ดูอย่างที่ฮะพรรคประชาธิปัตย์ให้โอกาสคนรุ่นใหม่มาเป็นนายกรัฐมนตรีมาเป็นหัวหน้าพรรคก็คืออย่างคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนี่แหละไม่แน่นะครับ คนรุ่นใหม่เนี่ย เขาอาจจะมีความคิดที่ใหม่ อาจจะมีมุมมองอะไรที่แตกต่างจากคนรุ่นเก่าไป นักวิชาการอย่างคุณการเนี่ยบอกว่า ก็อาจจะเป็นผลดีนะฮะตรงที่ว่าคนรุ่นใหม่เข้ามาแล้ว แต่ก็ต้องมาถ่วงดุลในเรื่องของ คำว่า สตรีคำว่าสังคม คำว่าอายุให้แบบชัดเจน แล้วนักวิชาการเนี่ยเขาต้องการ ส่วนเปอร์เซ็นต์ที่น้อยที่สุดอ่ะ ก็คือคนที่อาสามารับหน้าที่ในการเป็นสสหรือว่ามีจิตใจอาสาจริงๆอยากให้ได้รับเลือกเข้าไปเยอะๆฮะ นี่คือผู้สมัครหน้าใหม่ แต่สำหรับ ทายาททางการเมือง หรือว่ามีการผูกขาดทางการเมืองผมก็ไปสัมภาษณ์คุณสุริชาติเทียนทองมานะฮะ แล้วก็ไปสัมภาษณ์ลูกสาวของคุณสุวิทย์คุณกิตติ ก็เป็นรักษาการ รัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ คุณสุวิทย์เนี่ยก็เป็นหัวหน้าด้วยหัวหน้าคณะในการเจรจาเกี่ยวกับปัญหาแผนจัดการมรดกโลก ผมคุยกับลูกสาวคุณสุวิทย์เนี่ยชื่อว่าคุณสุวิภา ชื่อเล่นชื่อคุณขวัญ คุณขวัญความคิดความอ่านแบบเจ๋งมากฮะ ดีกรีคือจบปริญญาโทจากนอกอ่ะ คุยกับแกเพลิน คือ เราพยายามให้แกจนมุมนะ แต่แกไม่จนมุมเลยแกสามารถตอบได้โชะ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 คือไปดูกลืนนะเอาง่ายๆผมไปดูกลืนว่าทายาททางการเมืองเนี่ยที่ผมเลือกไปทำเนี่ยกลืนเขาเป็นยังไง โอ้โหใช้ได้เลยอะ ตอบคำถามทุกอย่างได้ชัดเจน ไหลลื่นดีมาก พอพูดถึงไหลลื่นครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณฟังได้อ่าน มติชนสุดสัปดาห์นะครับ ขึ้นหน้าคุณบรรหารศิลปอาชาเต็มๆเลย แล้วก็มีข้อความด้วยว่าใบเฟิร์นหลั่นล้า ทำไมล่ะครับ ก็มีข่าวนะครับว่า คำว่าปรองดองหรือว่านายกปรองดองนั้นเนี่ย มาแรงมากในขณะนี้ ก็คือพลตรีสนั่นคชประสาท การหาเสียงในครั้งนี้ครับก็ใส่ชุด พยายามที่จะใส่รองเท้าสีชมพูเสื้อสีชมพูปรองดอง ได้ยินได้ฟังมาว่าอาจจะมีการ ทาบทามกันให้เป็นนายกรัฐมนตรีก็เป็นได้ ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าอะไรฮะบางทีเนี่ยพรรคเล็กก็สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เหมือนกัน แต่แน่นอนนะครับว่าอย่างคุณอภิสิทธิ์บอกว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยได้คะแนนเสียงเป็นอันดับที่หนึ่งก็สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ก่อน แต่หากว่าถ้าเกิดว่าคนที่ได้เสียงอันดับที่หนึ่งนั้นไม่สามารถที่จะรวบรวม เสียงที่รับเลือกมาในรัฐสภาได้ ก็ต้องให้คะแนนอันดับที่2นะฮะ มาจัดตั้งรัฐบาลแทน ต่างประเทศเขาก็อย่างนี้ครับอังกฤษก็เป็นอย่างนี้ออสเตรเลียก็เป็นอย่างนี้ คือคะแนนน้อยกว่า แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้บางทีเนี่ยพรรคใหญ่ต้องเดินไปหาพรรคเล็กนะฮะ ในขณะนี้เนี่ยพรรคเล็กๆถูกจับตามองครับตกลงแล้วเนี่ยคุณจะไปอยู่ร่วมกับฝั่งไหนกันแน่ คุณจะอยู่กับพรรคใหญ่พรรคนี้หรือคุณจะอยู่กับพรรคใหญ่พรรคนู้น วันนี้ครับ คุณอภิสิทธิ์ก็เดินทางไปที่เพชรบูรณ์นี่ไปบ้านผมเลยไปอำเภอหล่มเก่าแต่ผมอยู่หล่มสักนะฮะ ไปหาเสียงที่นู่น คุณปูยิ่งลักษณ์ก็อยู่แถวนี้ฮะก็ยังเดินหน้าหาเสียงต่อไป แล้วคุณปูเนี่ยรู้สึกว่า ไปหายายคนหนึ่ง ยายแกก็ทักมาว่า จะได้เป็นนายก รัฐมนตรีหญิงคนแรกพร้อมกับเอาแหวนเนี่ยให้ด้วยแต่ว่าคุณปูยิ่งลักษณ์นะครับไม่รับนะฮะเพราะว่าอาจจะผิดกฎหมายทางการเมืองได้เหมือนกัน แต่ก็รับปากกับยายนะครับว่าถ้าเกิดได้เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงจริงเนี่ยจะกลับมารับครับ ไม่แน่นะนารีขี่ม้าขาว ที่ว่ากันว่าไป มีคนเนี่ยไปดูดวงมานะครับ แถวเพื่อนบ้านเราเนี่ยประเทศเพื่อนบ้าน มีการทักทายมาว่า นารีขี่ม้าขาวเนี่ย น่าจับตามองมากฮะ แล้วคุณอภิสิทธิ์เนี่ยรักษาการนายกนะครับ ไปไหนครับ ไปภาคเหนือพระก็ทักนะฮะ ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาแบบเป็นดวงคือดวงเขาเหมือนว่าแข็งกว่า ต้องให้คุณอภิสิทธิ์ครับถ้าเกิดได้เป็นนายกแล้วเนี่ยให้มาแก้ดวงด้วย ก็ไม่รู้นะครับว่าตกลงแล้วคุณอภิสิทธิ์จะเชื่อไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็ดูกันต่อไปครับคุณผู้ฟังครับ อีกประเด็นหนึ่งครับที่ผมอยากจะพูดเหลือเกินครับก็ห่วงเรื่องของ เรือ พ่วงน้ำตาลทรายเนี่ยที่ไปล่ม จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับคือเรือเล็กเนี่ยมันพ่วงเขาเรียกว่าไอ้ เรือบรรทุกน้ำตาลทราย มาจากอ่างทองนะแต่ว่าผ่านสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยในช่วงตรงนั้นนะฮะใกล้กับวัดท่าการร้องถ้าเกิดว่าใครเคยไปวัดท่าการร้องนะฮะก็จะมีตลาดน้ำเนี่ย ขายของเยอะแยะมากมายเลย ในช่วงตรงนั้นครับคุณผู้ฟังครับมันเคยเกิดเหตุหรือเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมาหลายครั้งแล้วนะฮะ เรือล่มแถวนั้นหลายครั้งแล้ว เพราะว่าอะไรฮะ ช่วงที่ว่าน้ำมันผ่านตรงสะพานเนี่ยมันแรงฮะ ตอหม้อ เวลาน้ำมันผ่านมันแรงมากและอย่างหนึ่ง คือเรือพ่วงมันเล็กครับมันเล็กกว่าไอ้ตัวเรือที่มันบรรทุกน้ำตาลทรายหรือว่าบรรทุกสิ่งของหนักๆอ่ะ ด้วยเพราะว่าเรือเล็กเล็กนะครับ มันก็ไม่สามารถที่ต้านทานกระแสน้ำได้ เรือก็เลยจมไงฮะ แล้วไอ้เรือบรรทุกน้ำตาลทรายเนี่ย ที่ว่ามันล่มที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแต่วันที่31นะครับ บรรทุกน้ำตาลทรายมาลำละประมาณ 2,400 ตันนะฮะ4ลำเนี่ยประมาณ10,000 กว่าตันนะครับเกือบ10,000 ตันน่ะ แต่ว่าล่มไปลำหนึ่งแล้วมันไปมีผลกระทบเรื่องของน้ำครับ สิ่งแวดล้อมคือน้ำมันเสียปลามันตายอีกอย่างหนึ่งคือบริเวณผิวดินน่ะ ก็ถูกแบบว่าไอ้เรือเนี่ยมันกัดเซาะฮะ คือกัดเซาะเข้าไปประมาณ3 เมตรนะครับคุณผู้ฟังครับคุณสุวิทย์ครับลงพื้นที่ไปบอกว่าประมาณอีก 4-5 วันเนี่ย น่าจะสามารถกู้เรือมาได้โดยใช้วิธีการคือให้เขื่อนกั้นน้ำเอาไว้ แล้วก็ให้น้ำมันไหลช้าลง พอไหลช้าลงแล้วเนี่ยน้ำ ก็ลดระดับลงไป ก็สามารถที่จะกู้เรือได้ประชาชนแถวนั้นลำบากมาก เอาใจช่วยอยู่นะฮะ อีกประเด็นหนึ่งครับถ้าเกิดว่าใครจะเดินทางไปเที่ยว ที่ต่างจังหวัดนะครับโดยเฉพาะที่ภาคใต้ หรือว่า ภาคตะวันออกเนี่ย ให้ระวังนะครับเรื่องของฝนตกครับเพราะคุณจะอารมณ์เสียมากเดินทางออกไปแล้วโอ้โหฝนตกอีกแล้วจะเล่นน้ำทะเลหน่อยไม่ได้เลยฝนตกอีกแล้วเจอแมงกะพรุน ก็ให้ระวังเอาไว้ด้วยละกัน วันนี้ครับขอบคุณอย่างมากครับขอบคุณบริษัท JS นายวันจำกัดขอบคุณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังมาโดยตลอด ผมเดียวธีรเดช งามเหลือลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วันเสาร์หน้าครับสวัสดีครับ
RMUTT News พิกัดข่าวเด่นเกาะประเด็นร้อนกับธีรเดช งามเหลือ ทุกวันเสาร์เวลา 19:30 น.ที่คลื่นนี้สถานีเพลงและข่าว 89.5 MHz